คนเกาหลีใต้เดือดจัดค่ะ ออกตัวป้องคนไทยหลังโดนเขมร ยี่สิบ คนรุมทำร้าย ฟาดแรงอาชญากรทั้งประเทศค่ะ จากกรณีที่มีผู้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่ามีชาวกัมพูชาประมาณ ยี่สิบ คนในเกาหลีใต้ รุมทำร้ายคนไทย สี่ คนที่อยู่ในเกาหลีใต้ โดยทำทีเข้าไปสอบถามว่าเป็นคนประเทศอะไร เมื่อได้รับคำตอบว่าเป็นคนไทย จึงลงมือทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะต่อมาในวันที่ แปด ธันวาคมนะคะ แหล่งข่าวจากกระทรวงแรงงานระบุว่า จากการตรวจสอบกับผู้โพสต์ข้อความดังกล่าว ยืนยันว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง โดยเป็นแรงงาน สี่ ราย โดย หนึ่ง รายในนั้นอาการหนักที่สุดคือหัวแตกต้องเย็บ ห้า เข็ม ต้องหยุดงานรักษาตัวที่บ้าน ส่วนอีก สาม รายค่ะไปทำงานได้ จะติดต่อได้หลังจากเลิกงาน ทั้งนี้เอกอัครราชทูตฝ่ายแรงงานประจำกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ และฝ่ายกงสุลจะติดตามเรื่องการแจ้งความและสิทธิการรักษาพยาบาลต่อไปค่ะ เรื่องนี้นะสร้างความไม่พอใจให้กับชาวเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก โดยเรื่องนี้ออกข่าวโดยสื่อเกาหลีใต้นะคะจนเขมรต้องอับอายหลบในรูกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ชาวเน็ตเกาหลีใต้ยังได้แสดงความคิดเห็นอย่างรุนแรงต่อพฤติกรรมเถื่อนของคนเขมรที่ไปอาศัยอยู่ในเกาหลีใต้ค่ะ เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตเกาหลีใต้กันสักหน่อยนะคะ อย่างท่านแรกคุณผู้ชมเขาบอกว่าให้ตรวจสอบหน่อยว่าไอ้พวกเขมรเนี่ยเป็นผู้อพยพผิดกฎหมายหรือเปล่า แล้วก็เนรเทศออกไปเลยนะ น่ากลัวจังเลยเพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยเต็มไปด้วยชาวเขมรนะคะ ต่อมาค่ะความคิดเห็นที่สองนะคะบอกว่าแล้วถ้าคุณบอกว่าตัวเองเป็นคนเกาหลีเป็นภาษาเกาหลีแล้วพวกเขาเนี่ยยังเข้าใจผิดแล้วมาลุมทำร้ายคุณอย่างไม่เลือกหน้า นั่นน่ะเป็นสถานการณ์ที่ร้ายแรงมาก ถ้าพวกเขาเห็นคนเกาหลีแล้วไปเข้าใจผิดว่าเป็นคนไทยพวกคุณก็อาจจะถูกทำร้ายได้ ต่อมาความคิดเห็นที่สามนะคะบอกว่าประเทศอาชญากรนั้นเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ ก็คือคนเขมรนะนะมันเป็นแบบนี้กันทั้งประเทศ ต่อมาคอมเมนต์ที่สี่บอกว่าให้เนรเทศคนพวกนี้นะคะ ต่อมาคอมเมนต์ที่ห้าบอกว่าให้ลงโทษพวกเขมรอย่างรุนแรงเลย ต่อมาคอมเมนต์ที่หกนะคะบอกว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ควรลาดตระเวนให้มากกว่านี้ คอมเมนต์ที่เจ็ดนะบอกว่าดูจาก Facebook ของคนกัมพูชาดูเหมือนพวกเขาจะมีนิสัยก้าวร้าว คอมเมนต์ที่แปดคอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่าความโหดร้ายที่แท้จริงของคนกัมพูชาค่ะ ก็คือเป็นอันธพาลชวนตีนะคะ นอกจากนี้ค่ะคนเกาหลีใต้ยังได้แสดงความคิดเห็นสนับสนุนประเทศไทยในการจัดการกับกัมพูชา เนื่องจากประเทศไทยเป็นสหายร่วมรบกับเกาหลีใต้ในอดีต คนเกาหลีพร้อมจะยืนเคียงข้างคนไทยเสมอค่ะ
맥주병을 그 마신 식당으로 다시 가서 빈 병을 가지고 와서 이제 가격을 한 거.
사건의 시작은 이렇습니다. 새벽 두 시경 캄보디아인이 우연히 마주친 태국인에게 어느 나라 사람이냐고 물었고 태국인이 한국어로 한국 사람이라고 답하자 길에서 무차별 폭행을 한 것인데요.